สวัสดีครับผมชาญวิทย์ คนบ้านป่า วันนี้ขออนุญาตนำเสนอ ไม้ค้ำยัน ลำไยเกือบทุกต้นนะครับ ประมาณขนาดนี้นะครับ ต้องมีไม้ค้ำยัน เพราะผลผลิตมันเยอะ อยู่ข้างนอก ถ้าต้นโตๆแบบนี้ ต้องมีไม้ค้ำยัน ไม่งั้นกิ่งมันจะหักครับ กิ่งมันหักก็จบเลยนะครับ แบบนี้ โอ้โห มันต้องมีไม้ค้ำยัน ส่วนมากใช้ไม้ไผ่ ถ้าต้นเล็กๆแบบนี้ไม่ต้องมีก็ได้ ฟักทองออกเองเนี่ย มันจะมากับขี้วัว นี่ครับไม้ค้ำยัน ยิ่งเยอะยิ่งเอาค้ำไว้ครับ พอมันโตน้ำหนักมันจะมากขึ้น น้ำหนักมากขึ้นกิ่งมันจะรับน้ำหนักไม่ได้ เราก็ช่วยเขาหน่อย โดยการทำไม้ค้ำยันแบบนี้นะครับ ตัวเล็กไม่จำเป็นต้องมี แต่ปีหน้าก็ต้องลงละ ปีหน้าก็ต้องใช้แล้วครับ กลับมาตัวเดิม วันนี้ร้อนจริงๆวันนี้ เข้าร่มหน่อย โอ้โห นี่ครับ ยันแบบนี้นะครับ ค้ำไว้แบบนี้ วันนี้ขออนุญาตนำเสนอแค่นี้นะครับผม สวัสดี